หลายคนอ่ะสงสัยนะครับว่าที่ราคาทองเปิดมาพุ่งเนี่ยนะครับสิ้นปีแบบนี้ใกล้จะปิดปีแล้วนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะเป็นเพราะว่าทรัมป์เซ็นสัญญากระตุ้นเศรษฐกิจหรือมันเป็นเพราะซันตาคลอสกันแน่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาสถิตินะครับย้อนหลัง10 ปีมาให้ดูแล้วกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะแล้วใครคิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันก่อนนะครับกดแชร์ด้วยนะครับผมก็จะดีใจมากแล้วก็ไปชมกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพบกับผมมัดไผ่เป็นเทรดเดอร์อินเตอร์โกนะครับพบกันอีกแล้ววันจันทร์เวลาเดิมนะครับก็ต้องยังไงก็ขอสวัสดี Merry Christmas กันก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับก็โอเค เรามาพบกันก่อนนะว่าใครที่ไม่เคยตามรายการของเราบอกก่อนว่าจะพูดอะไรบ้างรายการของเราเนี่ยจะพูดถึงข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับแล้วก็ว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างแล้วก็กระทบกับเศรษฐกิจยังไงนะครับแล้วจะมีข่าวสัปดาห์นี้นะครับว่าอะไรที่น่าติดตามบ้างนะครับแล้วก็จะมี การ อัปเดตทางเทคนิคนะครับว่า เราทางเทคนิคทางกราฟเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับราคาไม่ว่าจะเป็นหุ้นน้ำมันทองคำอะไรส่วนใหญ่ก็พูดรวมๆนะครับอะไรมาจะเน้นทองคำนะประมาณนั้นละกันแล้วก็จะมีตอบคำถามทางบ้านนะครับว่าถามเข้ามาเนี่ยเรามาตอบกันในรายการหรือจะตอบในคอมเมนต์นะครับถ้าคำถามไม่ยากเกินแอดมินก็จะช่วยตอบให้ในคอมเมนต์ไปเลยใน YouTube นะก็ใครที่มีคำถามก็ถามได้นะครับแล้วก็ถ้าคำถามมันลึกหน่อยเราก็จะมาตอบให้เข้าใจกันในรายการนะครับเพื่อแบบว่าทุกคนเข้าใจกันนะเป็นก็จะได้ value ได้ประโยชน์กันทุกคนด้วยประมาณนั้นแล้วกันนะ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลย สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ตัวเลขเนี่ยจริงๆไม่ค่อยมีอะไรที่ ไม่มีตัวเลขที่ดีเลยแล้วกันนะครับคือตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแย่ทุกตัวนะครับแล้วก็มีแค่ GDP ที่ออกมาแบบดีกว่าคาดนิดนึงนะนิดนึงจริงๆนะคือมันแบบไม่ค่อยแบบว่า มีนัยยะแล้วกันนะคือจริงๆคนก็ไม่ได้สนใจ GDP มากเพราะก่อนมันติดลบมาเยอะมากไงบวกมา 33.4 เนี่ยก็ไม่ได้ผิดจากคาดเขาอะไรก็ไม่แปลกอะไรนะครับก็ประมาณนั้นส่วนตัวเลขอื่นๆที่แดงๆนี่คือแบบเป็นตัวเลขบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับแต่ว่า คือเราไม่ได้สนใจว่าตัวเลขดีไม่ดีไงตอนนี้คือเราสนใจว่าอะไรจะน่าลงทุนถูกไหมตอนนี้เห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยใครไปเล่นช็อตหุ้นก็จะเจ๊งหมดนะเพราะว่าหุ้นมันขึ้นนะครับก็บอกมาตลอดว่า มันเป็นขาลงที่จบไปแล้วแล้วมันกำลังจะขึ้นในปีหน้าแบบฟองสบู่นะครับขึ้นแบบเร็วแรงแล้วก็ค่อยไประวังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวตอนนั้นก็อาจจะมีสัญญาณบางอย่างที่ไม่ดีออกมาเกี่ยวกับตราสารหนี้อะไรก็ว่าไปนะครับถ้ามันมีหรือไม่มีก็ไม่รู้ นะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือหุ้นมันเป็นขาขึ้นมันไม่ต้องสนใจตัวเลขเศรษฐกิจนะครับตอนนี้ ประมาณนั้นละกันแล้วก็จะขึ้นทองก็จะขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีตัวเลข ข่าวสำคัญก็คือทรัมป์ครับเซ็นสัญญาแล้วนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจนะ900,000 ล้านก็ตอนนี้ก็คือทองก็เลยขึ้นมาเลยนะเปิดมาเนี่ยบวกเลยแต่เดี๋ยวที่ผมบอกให้เปิดคลิปใช่ไหมเราจะมาดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะทรัมป์นะครับหรือมันเป็นเพราะซันตาคลอสกันแน่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะ โอเคก็ถ้าดูนะครับสัปดาห์นี้นะก็ สัปดาห์นี้จะมีข่าวก็คือ พวก ดัชนีผู้บริโภคความเชื่อมั่นอะไรพวกนี้ก็จริงๆก็คือมันแบบ ไม่สำคัญแล้วกันนะคือผมจะบอกเลยว่ามันไม่ได้สำคัญนะครับก็ถ้าที่ผมเดาก็คือมันน่าจะต้องออกมาแย่กว่าคาดหมดเลยนะครับก็คือไม่ดีแต่ว่ามันเกี่ยวทองไหมอะไรเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวตอนนี้คือ ทิศทางเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าจากสถิติเป็นยังไงจะสำคัญกว่านะมันเพราะว่าวันอาทิตย์นี้คิดว่าธีมไม่น่าเกี่ยวกับข่าว นะถ้าไม่ใช่ข่าวใหญ่เกี่ยวกับทำอะไรแปลกๆนะถ้าตามแค่ตัวเลขพวกนี้นะตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ทองขึ้นหรือทองลงนะผมว่าไม่เกี่ยว ผมว่าอาทิตย์นี้จะเกี่ยวกับ fund flow นะครับ หรือว่า Santa Claus นั่นแหละ Santa Claus คือ fund flow แล้วกันนะครับประมาณนั้นนะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะว่าภาพ macro หรือว่าการวิเคราะห์สถิตินะวันนี้ผมจะเอาเรื่องสถิติมาพูดแล้วกันนะ10 ปีย้อนหลังเนี่ยในช่วงผมเอาสถิตินะก็คือถ้าเอาราคาจับวันที่20 ธันวานะของทุกปีเลย10 ปีย้อนหลังนะ มาจนถึง วันที่31 ธันวานะครับ ราคาตรงนี้ส่วนต่างตรงนี้วันที่20 ถึงวันที่31นะราคาต่างกันเนี่ย ถ้าเพิ่มขึ้นผมก็จะบันทึกว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้ามันลดลงผมก็จะบันทึกว่ามันลดลงนะครับซึ่งไอ้สถิติตรงนี้ผมทำมานะใครไปเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะครับ วันที่20ถึงวันที่31เนี่ยราคาทองส่วนใหญ่นะครึ่งหนึ่ง5ใน10นะครับ5ปีใน10ปีจะขึ้นนะครับแล้วขึ้นแรงด้วยขึ้นประมาณ 2.5% นะเฉลี่ย 2.5% เนี่ยมันก็เทียบเท่าประมาณ ถ้าวันที่20นะครับมันราคา 1,875 ของปีนี้นะ มันขึ้น 2.5% เนี่ยจาก 1,875 เนี่ยเท่ากับว่าวันที่31ธันวานะครับถ้ามันขึ้นเนี่ยมันควรจะต้องจากสถิตินะ ทองต้องไปปิดปีนะที่ราคา 1,920 นะครับก็คือจะขึ้นได้ประมาณ5เท่าไหร่นะ45เหรียญ45เหรียญแล้วนะเดี๋ยว1 14ไม่ใช่45นี่นะ35 5 4 5 3 5 4 5นะ4 5 10 45เหรียญนะครับก็คือทองจะขึ้นได้ประมาณ45เหรียญเลยนะ ก็ถือว่าเยอะหมายถึงว่าขึ้นจากวันที่20ก็คือ 1,875 นะก็ลองดูว่ามันจะไปปิดปีที่ 1,920 หรือเปล่าแต่นี่คือโอกาสเกิด 50% นะครับที่มันจะเกิดแต่ถ้าเกิดเนี่ยจะมาประมาณนี้แล้วใน10ปีที่เจอนะมีแค่ปีเดียวนะครับที่เทียบวันที่20นะธันวาถึงวันที่31ธันวานะแล้วทองมันเป็นลงนะก็คือมันปรับตัวลดลงอ่ะ มีแค่ครั้งเดียวเองนะครับ1ใน10ปีนะที่มันเกิดลงนะก็คือมันลงตอนนั้นก็ลงถ้าตอนที่มันลงนั้นก็ลงได้ประมาณ 2.5% เหมือนกันนะครับก็ถ้ามันเกิดเป็นลงจริงเนี่ยจาก 1,875 นะครับมันจะต้องไปปิดที่ประมาณ 1,830 ก็คือจากตรงนี้ลงไปเยอะมากเลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวโน้มอีกทางหนึ่งมากกว่าแล้วกันนะซึ่ง เมื่อกี้มันมีลงมีขึ้นใช่ไหมมีถ้ามันขึ้นแล้วมีถ้ามันลงเนี่ยมีโอกาสเกิด1ใน10แล้วมันจะมีโอกาสที่มันอยู่กับที่นะครับคือมันไม่ไปไหนเลยนะครับอยู่ที่4ปีนะ4ปีไม่ไปไหนเลยซึ่งแสดงว่าถ้ามันเกิดไอโอกาส1ใน10ก็คือไม่ไปไหนเนี่ย มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ตอนปิดปีคืออยู่ที่ 1,875 อยู่ในแถวนั้นนะ ก็ทีเนี้ยจริงๆผมว่ามันน่าลุ้นมากในแง่ว่าลุ้นมันจะขึ้นนะเพราะว่ามันมีโอกาส5ใน10นะก็คือ 50% ที่มันจะขึ้นนะครับขึ้นแรงไปแถวเหนือ 1,900 เลยแล้วกันนะ จากสถิติแต่ถ้ามันไม่ไปก็มีโอกาสประมาณ4ใน10นะครับที่มันจะอยู่กับที่ก็คือแถว 1,875 ซึ่งไอตอนเนี้ยราคามันก็อยู่แถว 1,880 กว่าใช่ไหม มันก็ลงไปอีกไม่เยอะแล้วอะใช่ไหมเพราะว่าน่ะถ้ามันเป็นเคสเนี้ย มันกลับไปที่ 1,875 เนี่ยคุณก็ขาดทุนไม่เยอะนะครับประมาณนั้นแต่ถ้ามันเป็นเคสที่ลงเนี่ยก็คือลงแรงเลยนะครับก็ ค่อยว่ากันแต่โอกาสเกิดมันน้อยแล้วกันนะที่เคยเห็นนะถามว่ามันเกิดเพราะอะไรมันผมบอกเลยว่าปลายปีมันเกี่ยว fund flow เยอะนะครับผมว่าข่าวเนี่ยไม่เกี่ยวเลยมันมีการปรับพอร์ตของกองทุนนะมีการ ปิดกำไรบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง fund flow เนี่ยเป็นตัวบอกนะครับว่าทองจะไปยังไงคือมันเป็นสถิติ10ปีที่ผ่านมานะครับก็บอกประมาณนี้ ทีนี้มันก็เลยตอบคำถามว่า ทองมันอยากขึ้นอยู่แล้วหรือเปล่านะครับหรือมันเป็นเพราะทรัมป์กันแน่นะหรือว่ามันเป็นเพราะซานตาคลอสผมขอเรียก fund flow เป็นซานตาคลอสแล้วกันนะคือมันมาปลายปีนี่แหละนะก็รอดูนะว่าจริงแล้วอ่ะมันเป็นเพราะซานตาคลอสหรือเป็นเพราะทรัมป์นะผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะซานตาคลอสนะเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะขึ้นอีกไหมนะลองดูนะ โอเคครับ ก็จริงๆสัปดาห์ก่อนที่มันลงมาก็ที่ทองมันเหมือนจะขึ้นไปแล้วมันลงมาแรงแล้วมันก็กลับขึ้นมาแล้วใช่ไหม ตอนวันนี้กลับขึ้นมาไอ้ที่มันลงไปแรงวันนั้นมันมีข่าวว่าทรัมป์เนี่ย ไม่ยอมเซ็นสัญญานะซึ่งไม่ยอมเซ็นสัญญาแล้วมันก็ลงมาอย่างเงี้ยนะคือมันก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนเราก็ไม่ควรโดนหลอกแล้วอะคือมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบระยะสั้นมากไอ้สัญญาเนี่ยคุณคิดว่ามันจะไม่เกิดอะไรมาตรการกระตุ้นเนี่ยมันต้องเกิดอยู่แล้วนะคือมันไม่เกิดไม่ได้คือมันไม่มีประเทศไหนที่ไม่อยากจะอัดฉีดนะทุกเอาง่ายทุกประเทศตอนเนี้ยทุกคนต้องทำให้ประชาชนรอดนะถ้าประชาชนไม่รอดนะ รัฐบาลอยู่ยากนะเพราะออกมาประท้วงกันตายพอดีนะคือคนนะตกงานเยอะมากนะครับคือมันต้องทำอยู่แล้วนะคือมัน เขาก็เรียกทำเขาเรียกร้องในแง่แบบว่า เขาต้องการเขาเสียผลประโยชน์บางอย่างอะผมว่านะเขาก็เลยต้องเรียกร้องเพราะเขาบอกว่าเหมือนกับไอ้มาตรการเนี่ยมันมีบางอย่างนะที่ว่าเขาแบบไม่พอใจอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะก็เลยไม่ยอมเซ็นนะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องเซ็นนะครับคือมันก็ต้องดูส่วนรวมอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นแหละ โอเคมาดูเทคนิคนะครับเทคนิคอ่ะก็จะเห็นว่าดาวโจนส์นะครับตอนนี้มันก็ all time high นะครับอยู่ที่ประมาณ 30,000 จุดนะ 30,000 จุดบวกบวกก็ all time high ก็จะพูดเป็นขาขึ้นแล้วกันนะครับมันก็เหมือนเดิมไม่รู้จะพูดอะไรซ้ำไปซ้ำมานะ dollar index เนี่ยก็คือเป็นธีมลงอยู่แล้วแล้วปีหน้าก็จะลงอีกนะครับเพราะฉะนั้นเงินบาทเนี่ยต้องหวังพึ่งแบงก์ชาติจริงๆนะเพราะแบงก์เงินบาทมัน against ดอลลาร์พอดอลลาร์มันอ่อนเนี่ยบาทมันจะดูแข็งนะเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจอยู่เกี่ยวดอลลาร์แข็งแล้วโดนกระทบเนี่ย ต้องบอกเลยว่าผลธุรกิจส่งออกเนี่ยนะครับก็ต้อง hedging เอาไว้นะบาทเนี่ยมีแนวโน้มแข็งค่า นะครับในปีหน้าเลย ประมาณนั้นละกันก็ มันเป็นเพราะว่าปัจจัยประเทศเรามันดูแข็งแกร่งเกินไปคือมันแบบเราเป็นหนี้ต่างชาติน้อยอะไรเงี้ยมันก็เลยดูมั่นคงหน่อย ถ้าเทียบกับต่างประเทศนะคือต่างประเทศมันแย่มากๆไอเราก็ไม่ได้จะดีหรอกถูกไหมแต่บ้านอื่นมันต่างประเทศมันแย่กว่าเราไงคือพอมันแย่กว่าเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าแบบบ้านเราบาทมันเลยแข็งนะประมาณนั้นแหละนี่เราคือหลักการ เงินบาทหน้าภาพรวมก็น่าจะแข็งค่านะครับ ก็ให้ระวังใครที่ทำธุรกิจก็อย่าลืม hedging hedge เงินบาทเอาไว้นะครับ โอเคก็ประมาณนั้นก็มันก็เลยจะมีผลทำให้ที่ผมบอกนะครับ commodity ทองคำที่มันอะไรที่มันเกี่ยวกับดอลลาร์อ่อนนะมันจะได้ประโยชน์หมดเลยนะครับในปีหน้านะ แต่อะไรจะมาแรงไม่แรงมันอีกเรื่องนึงนะมันจะขึ้นแต่ว่ามันจะขึ้นแรงไม่เท่ากันนะมันจะขึ้นแต่บางอันที่มันถูกตีมันจะขึ้นแรงมากอะไรอย่างนั้นนะ ประมาณนั้นแล้วกันซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาแรงมากๆอันนี้บอกไม่ได้นะครับมันไม่ได้รู้ขนาดนั้นเรารู้แค่ macro ภาพใหญ่ไอเนี้ย sector นี้จะมาแต่อะไรที่จะมาแรงที่สุดเนี่ยไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทองจะมาแรงสุดก็ต่อเมื่อเกิดวิกฤตนะครับเกิดวิกฤตตราสารหนี้นะครับทองจะมาแรงมากๆนะครับ โอเค ผมมาดูน้ำมันดูการน้ำมันกันบ้างไม่ได้พูดกันนานแล้วนะน้ำมันเนี่ยผมบอกเป็นขึ้นมาตลอดแล้วก็ขึ้นอีกปีหน้าเนี่ย น่าจะขึ้นอีกนะขึ้นจนกว่าคนจะลืมว่าน้ำมันมันจะเลิกใช้อะ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีจุดหนึ่งนะจุดที่แบบว่า คนบอกว่าน้ำมันมันเลิกใช้แล้วเนี่ย40กว่าเนี่ยแพงแล้วนะครับเดี๋ยวคอยดูมันจะขึ้นจนแบบวันหนึ่งคุณจะมาหันดูทีนะ60เหรียญสมมตินะ60เหรียญเนี่ยคุณจะบอกเอ้ยน้ำมันมันจะเลิกใช้แล้วมันขึ้นมาได้ยังไงนะคุณก็จะเริ่มข่าวจะไม่มีใครพูดถึงนะตอนนั้นจะมีข่าวแบบบวกมากน้ำมันเองนะน้ำมันมันแบบไม่ว่าจะเป็นซาอุนู่นนี่นั่นนะที่ทำให้น้ำมันมันขึ้นหรือว่าแบบดอลลาร์อ่อนก็ตามนะครับ เดี๋ยวมันจะมีข่าวเองคุณไม่ต้องกลัวแต่ว่า ปีหน้าเนี่ยน่าจะเล่นข่าวดันน้ำมันได้เพราะว่าพอคนมันกลับมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นโควิดเริ่มดีขึ้นจริงๆอาจจะเป็นกลางปีหน้าก็ได้โควิดเริ่มดีขึ้นนะครับมีการนี่เครื่องบินยังไม่บินเลยถ้าเครื่องบินเริ่มบินมากขึ้นเนี่ยน้ำมันเริ่มใช้มากขึ้นอีกแล้วใช่ไหม นะตอนนั้นเดี๋ยวมันก็จะมาเพราะข่าวดีน้ำมันแล้วมันจะดันราคาน้ำมันกันนะมันจะเล่นราคาน้ำมันกันมันดันกันนะก็เป็นผลประโยชน์ของซาอุนะคือมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นนะพวกนี้เขาก็เล่น future ได้นะเขาซื้อ เขาไม่ได้มีแค่น้ำมันนะเขาซื้อ future ได้อีกนะคือมีน้ำมันมหาศาลไม่มี limit นะเขาก็ทำกำไรในตลาดได้นะแค่ประกาศอะไรบางอย่างมาให้น้ำมันขึ้นเนี่ยเขาก็ได้กำไรแล้วนะประมาณนั้นก็ คิดว่าปีหน้าไม่รู้วันไหนหรือจะปลายปีก็ได้จะได้เห็นนะน้ำมันพุ่งนะ ประมาณนั้นเลย ซึ่งถ้ามันถึงตอนนั้นจริงๆอ่ะเราก็จะเริ่ม มา discuss กันใหม่แล้วว่าเราจะปรับพอร์ตยังไงนะเกี่ยวกับการลงทุนแล้วกันแต่ตอนนี้มองว่าเป็นดอลลาร์อ่อนแล้วก็ commodity นะน้ำมันอะไรก็ตามหรือว่าปิโตรเคมีอะไรอะไรที่มันเกี่ยวกับปัจจัย4ที่มันคนมันต้องใช้ต้องกินอะไรอย่างนี้นะแล้วมันก็ ซื้อขายกันในตลาดโลกเป็นแบบเขาเรียก commodity เราไปศึกษานะครับก็จะขึ้นแล้วกันนะขึ้นหมดเลยไปดูได้ตอนไม่มีอะไรลงนะ commodity มันเริ่มจะขึ้นหักหัวขึ้นหมดนะยังไม่ใช่เป็นฟองสบู่แล้วกันนะครับ โอเค มันไม่เป็นฟองสบู่เมื่อเทียบกับตราสารอื่นๆนะตราสารอื่นเนี่ยตอนนี้แพงมากนะแพงจัดเลยหุ้นเนี่ยแพง แล้วก็ตะบอนเนี่ยตราสารหนี้เนี่ยครับแพงมากนะครับมี commodity ที่แบบยังไม่แพงเท่าไหร่แล้วกันนะถูกที่สุดแล้วกันแต่ถือว่าก็แพงอยู่ดีแต่ว่ามันแพงเพราะค่าเงินมันด้อยค่าไงเข้าใจไหม พอเทียบกับทรัพย์สินอื่นมันแพงมากๆไปแล้วนะครับก็เลยน่าลงทุนประมาณนั้น โอเคก็พอมาดูทองคำนะครับทองคำเนี่ย จากเมื่อกี้เลยผมใช้สถิติเมื่อกี้เลยนะว่าถ้ามันขึ้นนะครับถ้ามันขึ้น ถ้ามันจะเป็นขึ้นนะเรามองว่าเบสมันจะขึ้นเนี่ยมันจะต้องขึ้นประมาณ 2.5% ใช่ไหมซึ่งไอ้ 2.5% เมื่อเทียบกับวันที่ 20 ที่มันราคา 1,875 นะครับ ขึ้นไปอีก 2.5% เนี่ยมันก็จะไปตกอยู่ที่ราคา 1,920 นะเพราะมันเลยเป็นเป้าว่าสิ้นปีเนี่ยผมกะว่ามองเลยสิ้นปีเนี่ยน่าจะไปอยู่เหนือ 1,900 น่าจะไปเทรดเหนือ 1,900 ได้นะครับถ้ามันเป็นตามนั้นนะแต่ถ้ามันไม่เป็นตามนั้นคือไม่เป็นไปตามไม่เกิดโอกาสคือโอกาสที่มันเกิดเนี่ยคือ5ใน10นะถ้ามันไม่เกิดเป็นไงไม่เกิดเนี่ยจะเกิดเหลือโอกาส4ใน10ที่มันจะอยู่กับที่ก็คือมันลงไปที่ 1,875 นะครับถ้าเราซื้อไปเลยตรงนี้ที่ 1,805 นะครับราคาตรงนี้ 1,805 มันก็ยังขาดทุนแค่10เหรียญไงนึกออกไหมคือมันก็ยังมีจำกัดอยู่นะเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า กลยุทธ์วันนี้นะครับที่จะเล่นกันในปิดปีเนี่ยให้เราซื้อเข้าไปเลยนะครับ แล้วไปลุ้นเอานะว่าปิดปีเท่าไหร่ถ้ามันปิดเท่าไหร่ปิดปีตอนไหนอ่ะ ก็ take profit ตรงนั้นนะไม่ว่าจะไปปิด 1,900 หรือ 1,910 1,920 ปิดไปนะครับนี่คือเล่นสั้นนะครับคนเล่นยาวไม่ต้องทำอะไรถืออย่างเดียวอันนี้คือกลยุทธ์เล่นสั้นนะเล่นยาวทำอะไรถือนะครับอันนี้พูดถึงคนเล่นสั้นอย่างเดียวเล่นสั้นเนี่ยวัดไปเลยซื้อไปเลยแล้วปิดปีขาดทุนกำไรเท่าไหร่ cut loss ตรงนั้นโอเคไหมปิดไปเลยนะครับ โอเคไม่สนใจวันที่31ธันวาเนี่ยต้องปิดแล้วราคาเท่าไหร่ก็คือต้องปิดอ่ะนะก็เราไปลุ้นๆกันนะครับ โอเค ต่อทางบ้านกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็คือทางบ้านนะครับก็มีคนถามเข้ามา ว่า พี่ว่าทองน่าจะไป 30,000 อีกไหมคะอันนี้คือ 30,000 เนี่ย น่าจะเกิดแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเกิดปีหน้าหรือว่าเกิดปีถัดไปนะครับคือตอนนี้ปัญหาของโลกการเงินตอนนี้คือปัญหาตราสารหนี้เนี่ยมัน bubble คือมันฟองสบู่มากนะครับในประวัติศาสตร์คือตราสารหนี้เนี่ยโหราคาในโดนแบบผลักดันขึ้นเยอะ ดอกเบี้ย10 ปีเนี่ยอยู่ที่แบบต่ำมากๆนะครับ 1% เนี่ยต่ำจัดเลยเพราะฉะนั้นน่ะ ปัญหาเนี่ยจะเกิดแต่ไม่รู้เกิดเมื่อไหร่ไอ้ฟองสบู่แตกถ้ามันเกิดปีหน้าสมมติว่าเกิดปลายปีหรือว่าปีหน้าเนี่ยแต่ถ้ามันเกิดเมื่อไหร่เอาง่ายคือผมจะบอกว่าถ้ามันเห็น 30,000 อีกครั้งนะครับ มันจะไปไกลเลยมันจะไม่ไปแค่ 30,000 ถ้ามันมาอีกครั้งมันจะไปไกลเลยมันจะไป 33,000 อะไรก็ว่าไปเลยนะคือไปแรงมากมันจะขึ้นแบบไปไกลๆเลยถ้ามันเกิดอ่ะคือมันจะ มันคือ crash มันคือแบบตลาดมันพัง เพราะตลาดบอลเนี่ยตอนนี้มูลค่าตลาดบอลมันใหญ่มากที่สุดในโลก คือไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น commodity ทองแล้วก็ตราสารหนี้นะตราสารหนี้เนี่ยมันใหญ่มากๆมันใหญ่กว่าหุ้นมากเลยนะเพราะแค่เงินมันเล็ดออกมาแค่ไม่ต้องเยอะ 1% ของตราสารหนี้เนี่ยมันก็ทำให้ทองขึ้นพุ่งไม่รู้จะไปเท่าไหร่แล้วอ่ะคือถ้าคนมันแห่เทขายบอลมาแค่ 1% นะมันตกใจอะไรบางอย่างอ่ะตลาดมันกลัว ของมันก็ขึ้นกระจายแล้วมันขึ้นแบบโอ้โหมันหนีเขาเรียกอะไรมันหนีดอลลาร์ที่มันจะเสื่อมค่าเลยนะอาจจะไม่เกิดกับดอลลาร์อาจจะเกิดกับยูโรก็ได้ใครไม่รู้เกิดจากประเทศอื่นอ่ะคือมันเป็นปัญหาที่เกิดในประเทศที่พัฒนาแล้วเยอะมากนะว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปนะครับก็ปัญหาตราสารหนี้เนี่ยหนักจริงๆนะครับ เกิดเมื่อไหร่ถ้าคุณเห็นนะ ไปไกลเอาง่ายคือตอนนั้นผมอัปเดตทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะถ้าราคาไม่เป็น pattern ขาลงแล้วมันขึ้นไป 30,000 เลยตอนนั้นผมจะบอกให้คุณถือต่อนะครับคือมันต้องถือต่อแล้วนะครับมันจะไปแรงเลยรอดูว่าตอนนั้นมันขึ้นเพราะอะไรแล้วกันนะ โอเคมีคนถามต่อไปนะครับว่าถ้าซื้อเงินซื้อทองแดงที่ไหนได้อ๋อ ก็คือผมบอกว่า commodity มันจะดีใช่ไหมเงินทองแดงแพลทินัมอะไรพวกนี้มันเขาเรียกเป็นโลหะมีค่านะมันก็คือเป็น commodity เทรดในตลาดโลกได้ประโยชน์จากการที่ดอลลาร์อ่อนค่านะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็เป็น commodity นะได้ประโยชน์จากการดอลลาร์อ่อนค่าเหมือนกันไม่ใช่แค่พวกนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าอยากซื้อเนี่ยมันจะในประเทศเรามันไม่มีขายคือซื้อเงินเนี่ยมันก็บริษัทผมไม่มีขายแล้วก็ทองแดงก็ไม่มีขายถ้าจะซื้อขายเนี่ยมันก็จะมีบางคนก็จะซื้อขายในตลาด forex คือเป็นตลาดมืดนะคือเป็นแบบ forex เนี่ยมันเป็นตลาดแบบว่ามันผิดกฎหมายเอาง่ายๆคือประเทศไทยไม่รองรับแบบว่า ถ้า โบรกเขาแบบว่าจะปิดหนีสมมติว่าเขาปิดหนีไปเลยเอาชิ่งเงินไปเลยเนี่ยไม่มีใครมาตามคุณไม่มีทางไปแจ้งทนายหรืออะไรได้ผมเลยไม่อยากแนะนำตรงนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นช่องทางซื้อขายได้ แล้วกันแต่ไม่แนะนำนะครับพวกโบรก forex คือยากนะครับคือมันแบบ มันเสี่ยงอะถ้าคุณจะไปลงทุนแบบลงทุนแล้วแบบคุณเทรดไปเรื่อยเนี่ยสมมติว่าเทรดไป 4-5 ปีแล้วมันมีปีหนึ่งมันแบบปิดหนีมันเจ๊งมันเลิกทำเนี่ย คุณก็ไม่คุ้มแล้วเวลา5ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณกลายเป็นศูนย์อย่างเงี้ยมันไม่คุ้มแล้วถูกไหมผมเลยไม่ได้อยากจะแบบไปพูดถึงมันเลยนะครับจริงๆอะนะก็มันเป็นความเสี่ยงแล้วกันที่คุณไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่อาจจะเกิด10ปีเกิดครั้งหนึ่งคุณก็หมดแล้วอะ ไม่จะเล่นคุณเล่นกำไรให้ตายนะคุณอยู่ในพอร์ตนั้นนะคุณก็ไม่เลิกเล่นหรอกถ้าคุณกำไรใช่ไหมคุณจะเลิกเล่นกับคุณขาดทุนหมดตัวไปก็คือมันหายอยู่ดีคือไม่มีโควต้าที่จะได้ตังค์ถ้าคุณกำไรคุณก็ไม่เลิกคุณก็เทรดอยู่อย่างนั้นอะ เพราะวันหนึ่งที่มันปิดหนีไปก็คือคุณก็กลายเป็นศูนย์อยู่ดี ใช่ไหมคือความเสี่ยงมันเยอะนะครับในภาพใหญ่ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเพราะว่าผมบอกว่า commodity เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปซื้อทองแดงหรือว่าซื้อเงินเสมอไป ซื้อที่มันอยู่ในตลาดหุ้นบ้านเราก็ได้อะไรที่มันได้ประโยชน์จาก commodity เป็นขาขึ้นนะครับ commodity ขึ้นเนี่ย หมูเห็ดเป็ดไก่ถ้าแพงขึ้น บริษัทไหนได้ประโยชน์คุณก็ไปดูนะครับแล้วก็ ทองแดงไม่ใช่พูดผิด น้ำมันปิโตรเคมีมันก็ถือเป็น commodity นะครับคือมันถ้านะน้ำมันปิโตรเคมีขึ้นเนี่ยอะไรได้ประโยชน์บริษัทไหนได้ประโยชน์คุณก็ไปดูแล้วคุณไปซื้อนะบริษัทใหญ่ๆพวกนั้นที่มันได้ประโยชน์จากพวกนี้เดี๋ยวมันขึ้นนะครับประมาณนั้นแหละโอเคข้อ3มีคนอยากบอกว่าอยากรู้เรื่องการ ดู การดูการเลือกแต่ละตัวการเลือกซื้อหุ้นอ๋อต้องทำยังไงบ้าง พยายามดู YouTube มาหลายคนแล้วไม่เข้าใจอยากลองซื้อหุ้น ส่วนทองคำซื้อเก็บไว้หลายปีแล้วถือมาเรื่อยๆสบายๆโอเค การเลือกซื้อหุ้นเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่แบบมันเป็นศิลปะมันไม่ได้แบบว่ามีความถูกต้องหรือว่าผิดนะครับเอาง่ายๆกันสำหรับผมนะนิยามสำหรับผมอะผมมองว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดมันอยู่ที่คุณเลือกได้มันถูกสไตล์คุณหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าแนะนำนะคุณไม่เคยซื้อแต่ว่าอยากให้มันได้ประโยชน์ใช้งานได้จริงนะเป็นคำแนะนำจริงแล้วสั้นๆในเวลาในคลิปนี้มันก็สั้นใช่ไหม ให้มันใช้งานได้จริงนะครับผมอยากแนะนำว่า ให้คุณนึกเหมือนคุณซื้อบ้านหรือว่าที่ดินอย่างเงี้ย คุณจะไม่สนใจราคามันเลยใช่ไหมคุณรู้แค่คุณปล่อยเช่าได้เนี่ยราคานี้คุณโอเคคุณโอเคแล้วใช่ไหม ง่ายสุดเลยอันดับแรกนะ แต่บ้านและที่ดินคุณรู้จักเพราะคุณมันมีทำเลคุณรู้ทำเลด้วยใช่ไหมแต่หุ้นคุณรู้อะไรบ้างถ้าคุณไม่รู้เลยเนี่ย มันก็จะเหนื่อยใช่ไหมเพราะว่าสิ่งผมอยากแนะนำก็คือ หนึ่งเลยข้อแรกสำคัญที่สุดคุณต้องลงทุนในสิ่งที่ คุณรู้ นักลงทุนต้องเห็นและรู้นะรู้จักมันนะครับอันนี้ สำคัญที่สุดถ้าเรารู้จักมัน มันก็จะทำให้เรามั่นใจนะคือเราพอเรามั่นใจเนี่ยมันก็จะ สามารถได้กำไรเป็นกอบเป็นกำได้นะครับถ้าเราไม่มั่นใจซื้อแบบไม่มั่นใจอย่างเช่น ถ้าคุณจะแนะนำผมแนะนำแบบว่า หุ้นที่เป็นนิยมตอนนี้คือเดลต้านะพูดกันทั่วตลาดผมไม่ซื้อนะผมไม่ได้ซื้อแล้วผมไม่แนะนำให้ใครซื้อแต่มันไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะนึกออกไหมคือเพราะว่าผมไม่ซื้อเพราะอะไรผมไม่ซื้อเพราะผมไม่เข้าใจคือผมไม่ได้แบบ ไม่ได้เขาเรียกอะไรอะผมไม่ได้รู้เกี่ยวกับมันนึกออกไหมผมไม่ได้แบบ รู้สึกว่าผมไม่ได้มั่นใจเกี่ยวกับมันไม่ได้รู้เกี่ยวกับมันผมไม่ใช่สายนั้นเข้าใจไหมผมไม่ได้สายนั้นไม่รู้ลึกเกี่ยวกับมันเนี่ยผมก็ไม่ยุ่งกับมันง่ายๆคือผมไม่ได้สนใจว่าไอ้หุ้นที่มันจะโตกี่เด้งของแม่งอะผมไม่สนใจหรอกว่าแบบว่าผมจำเป็นต้องเป็นคนที่ได้ตรงนั้นเพราะว่าต่อให้ผมไม่จำเป็นต้องได้หุ้น10เด้งอะผมก็ทำผลตอบแทนได้มากกว่าตลาดอยู่ดีอะเข้าใจไหมคือการที่เราจะชนะตลาดได้ทำผลตอบแทนได้ดีชนะตลาดนะครับ ในภาพรวมเราไม่จำเป็นต้องได้หุ้น10เด้งไม่จำเป็นต้องได้เลยนะครับคือ ไอ้หุ้นที่มันขึ้นแรงๆถ้าเป็นผมนะถ้าผมจะซื้อเดลต้านะผมก็จะไม่กล้าซื้อเยอะอยู่ดีเพราะผมไม่กล้าซื้อเยอะเนี่ยเพราะผมไม่ค่อยรู้ไงผมไม่ค่อยรู้ผมไม่กล้าซื้อเยอะนะเวลามันได้อะมันก็ได้ไม่เยอะนะครับแล้วไม่ต้องไปคิดเลยว่าผมซื้อไม่เยอะแล้วผมจะถือได้เป็น10เด้งอะไรเนี่ยถ้าผมไม่มั่นใจถ้าคุณไม่มั่นใจนะมันขึ้นไม่เยอะคุณก็ไปแล้วเพราะคุณไม่มั่นใจไงพอคุณไม่มั่นใจเนี่ยมันขึ้นมาแบบโอ้โหมัน all time high มาเรื่อยๆนะจาก100มา200คุณก็ขายแล้วอ่ะซื้อน้อย แล้วก็ไม่ได้จะมาถึง700อ่ะตอนนี้มัน700ขึ้นจาก100มา200คุณแทบขายทิ้งไปหมดแล้ว คือซื้อน้อยมันขึ้นมาเท่านี้คุณก็ขายหมดนะครับ มันไม่มีทางที่คุณจะแบบขึ้นไปได้ run ขึ้นไปได้ไกลอ่ะถ้าคุณไม่ค่อยรู้อ่ะนอกจากคุณจะไม่สนใจอะไรเลยบนโลกนี้คือไม่สนใจซื้อไปแล้วไม่เปิดดูราคาอย่างเงี้ยได้แต่คุณทำได้กับสิ่งที่คุณไม่รู้จักอ่ะ ถ้าคุณไม่รู้จักอะคุณทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกมันยากมากนะที่คุณจะไม่สนใจเลยแต่ถ้าคุณซื้อแบบหุ้นที่มันแบบคุณรู้จักอยู่แล้วแบบเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยคุณรู้จักอันนี้คุณซื้อหรือคุณไม่ดูคุณก็รู้ใช่ไหมว่ามันขายดีหรือเปล่าคุณรู้ว่าบ้านคุณยังใช้อยู่ไหมอย่างเงี้ยมันง่ายคุณซื้อที่มันแบบง่ายๆต้องเข้าใจว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่นะครับแล้วข่าวร้ายมันเยอะเพราะนะไอ้หุ้นที่มันแบบเห็นอยู่ว่ามันขายดีหรือมันใกล้ตัวเราเนี่ยราคามันค่อนข้างถูกแล้วเราก็ ซื้อแล้วถือได้แล้วมันได้กำไรชัวร์คือมันชัวร์แน่ว่าปี2ปีข้างหน้าได้กำไรแน่อย่างเงี้ยคุณซื้อไหมแต่ผมบอกไม่ได้ว่าอาทิตย์หน้าคุณจะได้กำไรไหมนะ แต่คุณรู้แน่ว่า fix ไปแล้วสิ่งที่คุณ fix คือปี2ปีข้างหน้าคุณได้กำไรแน่ๆพอเศรษฐกิจแม่งกลับมาไอ้พวกนี้มันไม่เจ๊งแน่ ถ้าหลังจากนี้เศรษฐกิจสมมติโควิดมันระบาดรอบ3รอบ4รอบ5เนี่ยไอ้พวกนี้แม่งไม่เจ๊งอยู่แล้วอะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่มันหายระบาดไอ้พวกนี้แม่งกลับมาทำออดามาอย่างเงี้ย คุณก็ต้องซื้อแล้วไหมคือหมายถึงว่ามันรู้อยู่แล้วว่ามันอีกปี2ปีข้างหน้ากำไรชัวร์ พอมันชัวร์สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรคุณกล้า all in คุณกล้าลงหนักอ่ะพอลงหนักเนี่ยต่อให้มันขึ้นไม่เยอะมากอ่ะคุณก็ได้หนักได้จริงๆอ่ะ มันก็โอเคแล้วอันนี้คือสิ่งที่ง่ายที่ผมแนะนำได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ แต่ถ้าส่วนจะไปลึกอะไรที่มันทำให้ performance ดีเนี่ย มากๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นผมอ่ะผมไม่ใช่แบบเป็น VI จ๋าที่แบบว่าเหมือนดร.นิเวศที่แบบว่าวิเคราะห์ หุ้นรายตัวได้ลึกนะผมไม่ใช่อย่างนั้นผมเป็น macro ผมลงทุนตาม macro ก็คือ ผมเนี่ยจะเลือกหุ้นตัวใหญ่ก่อนนะครับเพื่อตัดผลกระทบจากการที่บริษัทมันแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอร์รัปชันหรือเรื่องแบบว่าการแต่งงบอะไรก็ตามนะผมเลือกบริษัทที่มันใหญ่ก่อนที่มันแบบว่าเป็นมหาชนน่ะใหญ่ๆเลยอ่ะนะไม่ซื้อตัวเล็กแล้วสิ่งถัดไปเนี่ยพอมันตัวใหญ่น่าเชื่อถือใช่ไหม ผมก็จะเริ่มซื้อตัวที่มันได้ประโยชน์จาก sector ใหญ่ๆนั้นอย่างเช่นผมมองว่าปีหน้าเนี่ย commodity จะมานะครับ น้ำมันปิโตรเคมีเนี่ยผมก็จะชอบพวกอะไรที่มันได้ประโยชน์จาก commodity เป็นขาขึ้นเนี่ยไอ้พวกหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยราคามันจะขึ้นปีหน้าปี2ปีข้างหน้าขึ้นแรงเงี้ยผมก็จะซื้อหุ้นพวกนั้นให้ประโยชน์พวกนั้นเข้าไปนึกออกไหม แล้วเลือกตัวใหญ่พอเลือกตัวใหญ่เนี่ยผมรู้ว่ามันไม่เจ๊งแน่เนี่ย ผมก็ all in ได้ผมซื้อได้ผมกล้าซื้อหนักไงนึกออกไหมมันลงมาเนี่ยผมก็ยิ่งซื้อผมรู้ว่าเดี๋ยวภาพเนี่ยภาพ macro มันจะมา มันลงมาเพราะข่าวสั้นเนี่ยผมซื้อหมดนะเอาจริงประมาณเนี้ยหลักการอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับ คือ ผมเล่นสไตล์นี้แล้วกันนะเอาง่ายๆผมเล่นแบบนี้นะครับแล้วมันก็ได้มันประสบความเอาง่ายคือมันก็ได้ผลตอบแทนมากกว่าตลาดแล้วกันนะมาหลายปีเพราะว่านะผมไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีการอาจจะไม่ดีที่สุดแล้วก็อาจจะไม่เหมาะคุณแต่มันเหมาะกับผมแล้วกันนะบางคนอาจจะใช้วิธีบางคนอาจจะไปได้เดลต้ามาเยอะแล้วบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยวิธีการของผมเนี่ยคือนี่แหละหุ้นซิ่งอะไรอย่างนี้นะซึ่งมันไม่ใช่ผมแล้วกันนะก็ถ้าคุณทำได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับก็ดีแล้วโชคดีนะประมาณนั้นแล้วกัน โอเคครับ อ่ะจบไปแล้วนะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ส่วนอัปเดตพอร์ตเนี่ยผมคงไม่พูดอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตในคลิปแยกนะประมาณนั้น โอเคก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเท่านี้ครับก็พบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับมันสามารถตอบคุณได้ว่าจริงๆแล้วมันขึ้นเพราะทรัมป์หรือมันเป็นเพราะซานตาคลอสแล้วกันประมาณนี้นะถ้าใครเข้าใจตรงนี้แล้วคิดว่ามันมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยครับขอบคุณครับ